โอ้สวัสดีครับก็นี่เรามา ดูทางกันไปเราก็มาเดินทางไปกลับโรงเรียนเรา ไปดูพวกมัน ไปเร็ว <laughs> มีพวกเราใช้คนเดียวนะเมื่อกี้นี้มีปัญหาเรื่องใหม่
มันเกินเวลาไปจริงๆครับ
กับเรื่องหน้าจอไป ทำไปกันปะเร็วเกินเวลาแล้วเร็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 ว มาเร็วเร็ว เรามาถึงที่ละไปเราเดินไปเรื่อย เรากลับโรงเรียน ไม่รู้ว่ากี่นาทีนะ น่าเป็นชั่วโมงมั้ง มากลับกัน เดินไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ นี่คือทางกลับโรงเรียนของพวกเรานะครับ ก็ ขามาแม่งไกลมาก
ขากลับ
ขากลับแม่งใกล้ชิบหาย ไม่รู้ว่าแม่งเป็นหลักวิทยาศาสตร์เปล่าไม่รู้ ช่างแม่งอะเรื่องปัญหาโลกแตกเฮียนะ
ชื่อเม่นนี่
ไป ดูนายเจิ้นดูกันนายเจิ้น นี่คือคนที่จะโดนลงโทษในวันนี้
หันหน้ามาหน่อย ไม่จับปาก
เดี๋ยวกลับโรงเรียนเมื่อไหร่เราค่อยลงโทษมันอ่ะ
ครับ ก็อยากจะสั่งเสียอะไรไว้ก่อนนะครับ ขออยากบอกเพื่อนๆที่รู้จักกันนะครับ ถ้าเกิดวันจันทร์ผมไม่มานะครับ วันจันทร์ผมไม่ไปโรงเรียนผมนอนอยู่บ้านนะครับ ไม่ต้องสงสัยครับว่าผมเป็นอะไร ครับ
ขี้แตกครับ